ก็คือวันนี้นะคะก็มีโอกาสมาดูเอ่อ Long Live Love กับแฟนคลับค่ะ ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่ดูแล้วมาดูกันพร้อมกันในวันนี้ค่ะ ก็อบอุ่นมากได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เหมือนดูไปพร้อม ๆ กับคนที่รักเราค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะที่มา support กัน
ค่ะความรู้สึกวันนี้อะค่ะที่แบบว่ามีคนที่รักเรามาดูเราเยอะขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โห ใจฟูมาก ๆ จริง ๆ ตอนที่พี่เชนอะบอกหนูว่าเออเดี๋ยวจะปิดภาวลัยสองรอบนะ หนูแบบโห หนูจะทำได้ไหมแบบจะมีคนมาหาหนูขนาดนั้นไหมคะ แล้วคือบัตรหมดเร็วมากแบบห้าห้านาทีเองมั้งคะ แล้วคือต้องขอบคุณแฟน ๆ จริง ๆ นะคะ ที่ support ตลอดแม้ว่าจะมาหาหรือไม่ได้มาหาแต่หนูก็เห็นทุกคนส่งกำลังใจผ่าน Twitter ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่ออยากให้เบคกี้อะค่ะพูดถึงแฟนๆ
ค่ะ
ว่าแบบที่มาการอิ่มหนำฝาคั่งขนาดนี้แล้วก็อ่าปรากฏการณ์ที่ห้านาทีขายหมดนี่เราตกใจมากไหม
ตกใจตกใจมาก ๆ ไม่คิดว่าตัวเองจะโซเอาได้ค่ะ คือเอ่อจริง ๆ อ่ะเคยปิดที่นี่มั้งตอนตอนแก๊ปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ตอนนั้นก็มีพี่ฟรีนด้วย แต่ตอนนี้ก็คือมีเอ่อก็มาดู Long Live Love ใช่ไหม หนูก็แบบ เอ๊ะ มันจะจะมีคนมา support เยอะไหม แต่ก็ขอบคุณจริง ๆ นะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะที่มา support กัน แล้วก็มาสร้างความทรงจำดี ๆ ด้วยกันค่ะ
อะค่ะเอาพูดถึงผลงานหน่อยนะเออสำหรับ The Passenger เป็นยังไงบ้างเห็นได้ค่ะว่ามีความคืบหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า Passenger ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ที่น่าจะได้ดูเร็วๆกว่าก็คือ Uranus ค่ะ
อืมอ่ะแต่เราพอจะบอกเกี่ยวกับ Passenger เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมได้ไหม
Passenger เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรได้บ้างของ Passenger เพราะว่ามันยังใหม่มากๆ อยู่ใน step การคุยบทอยู่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าอยากอยากขอการเปรียบเทียบหน่อยว่าคร่าวๆว่าประมาณว่าระหว่างเอ่อยูเรนัสกับ Passenger เนี่ยเราจะเห็นอะไรที่แตกต่างระหว่างสองตัวละครนี้จากเบกกี้บ้าง
อ่า น่าจะเรื่อง character ค่ะ เอ่อ จากภาพที่เห็นที่ปล่อยของ Uranus ก็น่าจะเห็นอีก mood หนึ่ง Passenger ก็น่าจะเป็นอีก mood หนึ่งค่ะ
อืม อ่ะนอกอ่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับมาหน่อยนะวันนี้แต่ก็คือนอกจากจะมีแฟนๆแล้วก็ยังมีครอบครัว
ใช
มีเพื่อนๆในค่ายมาเป็นยังไงบ้างคะ
่ เออดีใจค่ะ จริง ๆ อยากให้ทุกคนได้มาดู อยากมาดูพร้อมกัน อยากถามว่าเป็นยังไงมั่งสนุกไหมคะ อยากได้ reaction เยอะ ๆ ค่ะ ทั้งครอบครัวของหนู ครอบครัวของ Idol Factory แล้วก็พี่ ๆ ที่หนูชวนมาที่เคยทำงานด้วยกันค่ะ แล้วก็เพื่อน ๆ ที่มา support กันค่ะ
เออ มีบอลบอลด้วยอ่ะเห็นวันนี้มีน้องบอลบอลมาด้วย
มีบอลบอลบอลด้วย
Oh yes my little baby <laughs> ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะหนูไม่เคยพาบอลบอลออกงานเลย เพราะว่าสงสารน้องกลัวน้องแบบเหนื่อย แต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าครั้งนี้อยากให้น้องได้มาอยู่ในความทรงจำดีๆของหนู แล้วก็คิดว่าน้องก็น่าจะ enjoy กับการได้เจอทุกคนแล้วเอ๊ะทุกคนเข้าไปเอ้าเอ้าเอ้าอย่างเงี้ย
อ่ะขออีกนิดนึงเราเพิ่งเห็นแอบเห็นว่าโอ๊ยมีคุณวันนี้คุณทำรอยสักแบบน้องนโมมาด้วย
อ๋อนี่เหรอคะเท่ไหมคะ <laughs> ใช่คือจริงๆอ่ะกำวันนั้นอะลังเลว่าจะทำวันที่กาล่าหรือวันนี้ดี แต่ว่าวันนี้ละกัน เพราะว่าตอนนั้นยังไม่เข้าฉาย เดี๋ยว spoil เยอะไป แต่จริงๆ ถ้าทุกคนดู Long Live Love ค่ะเอ่อรอยสักนี้มันมี symbolic ที่สูงมากๆกับ like การที่shape นโม แล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ต้องต้องไปลองดูนะคะว่าทำไมถึงมีรอยสักนี้
อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้เบกกี้ขอบคุณแฟนๆที่มาดูวันนี้พร้อมกันแล้วก็แฟนๆที่จะดูหลังจากนี้ไปด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ไม่ไม่รู้ว่ามันมีคำไหนมากกว่าขอบคุณไหมคะ แต่คืออยากขอบคุณจริง ๆ แบบขอบคุณที่support ทุกๆทางตั้งแต่วันแรกของการประกาศโปรเจกต์นี้ถึงในณตอนนี้ก็คือ support ตลอด หรือใครที่แบบ inter fan ที่ไม่ได้มาหาเราใช่ไหมคะ เขาก็support จากบิลบอร์ดตุ๊กตุ๊กโปสเตอร์อะไรก็ต่างคือแบบพยายามโปรโมตตลอดค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่support มาดูกันหลาย ๆ รอบด้วยนะคะ ฝากหนังเรื่องแรกของหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ